ที่ผ่านมา เป็นความหนักใจที่สุดในชีวิตของผมเองด้วย ที่จำเป็นต้องตัดสินใจเลือกระหว่างปกป้องชีวิตคน กับปกป้องการทำมาหากินเพราะฉะนั้น ผมได้ตัดสินใจอย่างชัดเจน แน่วแน่ โดยปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญทางด้านสาธารณสุขที่ยอดเยี่ยมของเรา เราลงมือทำอย่างรวดเร็วด้วยการใช้มาตรการที่เข้มงวดต่างๆ พร้อมกับขอความร่วมมือ จากประชาชนคนไทย วันนี้ประเทศไทย เป็นหนึ่งในประเทศ ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก ในการปกป้องรักษาชีวิตของประชาชนตอนนี้ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องค่อยๆเตรียมตัว กล้าที่จะเผชิญหน้ากับโควิด19 โดยมีความพร้อมเรื่องยารักษา และวัคซีนป้องกันมากขึ้นเรื่อยๆต่อไปอีกไม่นานเราก็จะต้องเรียนรู้ ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับมันเหมือนกับโรคภัยอื่นๆที่กลายเป็นโรคประจำถิ่นวันนี้ผมได้สั่งการ เร่งให้สบคและกระทรวงสาธารณสุข ได้ร่วมการพิจารณาภายในสัปดาห์นี้ โดยตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ประเทศไทยจะเริ่มเปิดรับ การเดินทางเข้าประเทศไทย โดยไม่ต้องกักตัว สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว และเดินทางเข้าประเทศไทยโดยทางอากาศ โดยมาจากประเทศที่เรากำหนดว่าเป็นประเทศความเสี่ยงต่ำ พร้อมกันนี้ภายในวันที่ 1 ธันวาคม เราจะเริ่มพิจารณาอนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารได้ และจะพิจารณาอนุญาตให้สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และสถานบันเทิงเปิดให้บริการได้ ภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุขที่เหมาะสม แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเราเห็นว่าใน 2-3 เดือนหรือ 4 เดือนข้างหน้า มีสายพันธุ์ใหม่ ที่อันตรายมากๆขึ้นอีก แน่นอนว่า เราก็ต้องจัดมาตรการที่เหมาะสมและพอเหมาะพอดี มาจัดการคุมสถานการณ์เอาไว้ให้ได้ หลังจากที่เราตั้งเป้า 120 วัน ก็ได้มีความพยายามก็อย่างเต็มที่ ทำทุกวิถีทางเพื่อจะจัดหาวัคซีน มาให้ได้เพิ่มมากขึ้น การรับส่งมอบวัคซีนของประเทศไทยเพิ่มขึ้น อย่างก้าวกระโดดถึง 3 เท่าในทันที ทีมสาธารณสุขของไทย ดันยอดการฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่า และดันขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นที่ประเทศไทย ติดอันดับ1ใน 10 ประเทศ ที่ฉีดวัคซีนได้เร็วที่สุดในโลกนี่จึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่ง ที่เราจะเริ่มเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยว ให้เข้าประเทศไทยได้โดยไม่ต้องกักตัว